แอนขึ้นเครื่องที่อุดรครับเพราะว่าไปทำบุญที่อุดรก็ขึ้นเครื่องที่อุดรแล้วไปเจอกันที่ดอนเมืองครับผม ขอบคุณครับ อัน แม่กับจินตนาการนะครับ เมื่อคืนนี้ผมอยู่โคราชครับอยู่ห้วยแถลง ผมเฮ็ดงานฮอดเช้าครับผมต้องปฏิบัติหน้าที่ฮอด6 โมงเช้าครับ แอนทำบุญอยู่ อำเภอบันดุงจังหวัดอุดรธานีครับห่างจากอำเภอห้วยแถลงประมาณ400 กิโลครับคุณแม่ครับผม แต่ว่าแอนเดินทางจากกรุงเทพโดยเครื่องบินครับ เวลาทำบุญเพิ่นคือ9 โมงครับพิธีการเพิ่นส่วนผม ปฏิบัติหน้าที่อยู่อำเภอห้วยแถลงนี่6 โมงเช้าคันแม่นผมไปอำเภอบันดุงนี่ก็เที่ยงก็บ่ฮอดครับคุณแม่ครับ แล้วผมก็ช่วงนี้ย้ายก็มาก่อนครับผมก็ต้อง อยู่กับยายทั้งพุ่นกับแอนไปกับซ้ำผมไปทำบุญครับผม มีทั้งส่งข้อความทั้งคอมเมนต์ในไลฟ์สดดิเดี๋ยวนี้ ส่งข้อความมาว่าผมก็บ่ไปทำบุญกับแอน โอ้ยแอนไปก็คือผมไปนี่แหละครับมันหลายๆอย่างมันก็จังเป็นจังซี่ครับผม หนึ่งระยะทางสอง ผม เวลาที่อยู่กับยายตอนเนี้ยมันมีค่าที่สุดเลย และตอนนี้ แอนกำลังเดินทางจากอุดรครับ ลงดอนเมืองผมจากขอนแก่นเพราะว่าผมอยู่ไกลขอนแก่นครับผมก็เลยบินขอนแก่นครับผม แล้วก็ ไปลงดอนเมืองน้ำกันครับก็สิไปเจอกันอยู่พุ่น ครับ คันผมไปบินอุดรผมก็ต้องเดินทางอีก200 กิโลครับคุณแม่ครับผมที่เคารพ ขอบคุณครับ